ก็สวัสดีครับวันนี้ เฮ็ดซุแนว Channel นะครับกับช่วงซ่อมทุกอย่างที่เสียบปลั๊กนะครับ วันนี้เราจะมาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับยี่ห้อ FAGOR นะครับยี่ห้อ FAGOR ก็ ยังไงเดี๋ยว เรามาดูนะครับเนื่องจากช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นก็จะ ใช้งานไม่ได้นะครับบ้างหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นที่ใช้งานอายุงาน หลายปีแล้วนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เซ็นเซอร์ไม่ทำงานหรือมี ปัญหาตรงไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับครับอาการนะครับก็คือ เมื่อเราเปิด เปิดสวิตช์ขึ้นมาแล้วนะครับ เปิดน้ำแล้วนะครับ ปรากฏว่า เราหมุนตัวนี้นะครับฮีตเตอร์ ไม่ทำงานนะครับ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับช่วงซ่อมทุกอย่างที่เสียบปลั๊ก จาก เฮ็ดซุแนว Channel นะครับก็คือตอนนี้ครับเป็นเบรกตอนนี้ครับเป็นเบรกเกอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับอ่าก็เปิดไปนะครับ อ่าเสร็จแล้ว เราก็จะเห็นสวิตช์ ตัวนี้บอกว่าโอเคไฟมาเรียบร้อยพร้อมนะครับ อ่า ไฟมาแล้วเสร็จแล้วนะครับตอนนี้จะเป็นตัวปรับความร้อนนะครับเราเปิดน้ำก่อน อ่า เราเปิดตัวนี้ขึ้นไหม โอเค ยังไม่ติดครับ ครับ อ่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ FAGOR นะครับ ลำดับแรกเราก็ต้องถอดนะครับ อุปกรณ์กันก่อนนะครับ ก็จะมีน็อตข้างบนนะครับสองตัว กับตัวข้างล่างตรงนี้นะครับ เอาถอดออกมานะครับ เมื่อถอดออกมาแล้วก็จะเป็นดังนี้นะครับ ครับหลังจากที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอ ตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับนี่แกะสวิตช์ตรงสวิตช์ตัวนี้ครับ เราก็จะเจอตัวที่เป็น เรียกว่าเป็นเจ้าสวิตช์นะครับใช้สำหรับเปิด ปิดเครื่องทำ ความร้อนนะครับ นะครับนี่ตัวนี้ ก็คือ thermal hydraulic นะครับ เจ้าสวิตช์ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดเครื่องทำน้ำอุ่น เมื่อเวลามีน้ำเข้ามานะครับเป็น ตัวนี้เป็น ตัวเซ็นเซอร์บอกว่ามีน้ำเข้ามาแล้วนะครับ อตอนนี้เป็นไง ตอนนี้ปรากฏว่าสนิมกินครับ สนิมมีฝุ่นเกาะเยอะเลยครับ ทำให้ ไม่สามารถที่จะเซ็นเซอร์หน้าสัมผัส ตรงนี้นะครับไม่สามารถทำงานได้นะครับเพราะนั้นเราก็ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาลองว่ามันจะ ทำงานได้หรือเปล่าอันนี้ อันนี้เราซ่อมสดๆเลยนะครับ จาก เฮ็ดซุแนว Channel นะครับ เป็นการแก้ไขปัญหานะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นตอนนี้ช่วงหน้าหน้าหนาวนะครับหน้าหนาวก็จะเจอปัญหาบ่อย นะครับอันนี้เป็นกรณีของยี่ห้อ นี้นะครับ ยี่ห้ออะไรยี่ห้อ ฟา FAGOR หรืออะไรนี่แหละครับ FAGOR นะครับก็ วันนี้เราเอามา ให้ชมกันในเรื่องของซ่อมซุแนวที่เสียบปลั๊กนะครับก็มาแก้ปัญหาในครัวเรือน อันนี้เป็นลายวงจรนะครับมีไฟเข้ามีสายกาว มีตัวป้องกันไฟ มีสวิตช์ เป็นสวิตช์ เซ็นเซอร์เวลาน้ำเข้ามาแล้วก็ เราเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่ ก็จะ ถ้ามีน้ำเข้ามานะครับเราเปิดสวิตช์ก็จะ ทำให้ ฮีตเตอร์ตัวนี้ทำงานนะครับตอนนี้ฮีตเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานเพราะว่ามี มีสนิมกินอยู่ตรงนี้นะครับนานแล้ว ก็ใช้มานานแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราสามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย ก็แกะตัวเซ็นเซอร์ ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็เอา ตะกอนแล้วก็สนิมออกนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมครับเดี๋ยวลองมาดูกันต่อครับ
ตา นี่ไง
ครับเสร็จแล้วก็
เสร็จแล้วก็
ตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาดนะครับ
โอ้ช่างเล็กนี่ชอบ ชอบมาดูนะครับมีช่างฝึกหัดอยู่หนึ่งคนที่ช่างปังปัง แล้วก็เอาออกครับนี่ ยังเครื่องเลย เอาออกครับ สนิม ช่างฝึกหัดเอาเช็ดชู่ให้พ่อหน่อยเร็วๆ แล้วก็เอา เช็ดชู่เลยซับนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ซับด้วย เช็ดชู่นะครับหรือผ้าก็ได้นะครับ ก็ นับไปแล้วหนึ่งตัว ก็ซับออกนะครับเห็นว่าเครื่องใช้งานหลายปีนะครับ จะ กี่ปีแล้วนี่น่าจะ เกือบ สิบปีแล้วนะครับ ก็มีสนิมขึ้นบ้างนะครับ ก็เช็ดออกครับ <coughs> โอเค ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ เราก็จะ มีน้ำไหลออกมาแล้ว น้ำน่าจะย้อนนะ ปิดก่อน มีน้ำออกมาแล้วนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ ประกอบไว้เหมือนเดิมครับ ประกอบเข้าไปตามเดิมแล้วก็เทสดูนะครับ แล้วสักครู่นะครับ ประกอบเข้าไป ประกอบเข้าไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวต้องใส่ ใส่แหวนก่อนนะครับ ใส่แหวน ลืมใส่แหวน นี่นะ ใส่โอลิง ก็คือแหวนรองน้ำนะครับ โอลิงครับ โอลิงใส่เรียบร้อย ใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วใส่ ขันน็อตเข้าไปที่เดิม หมุนเข้าไปเหมือนเดิมครับ มีแค่ไขควงตัวเดียวก็สามารถซ่อมได้นะครับ ก็เหลือตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นสายดินครับ แล้วก็น็อต ใส่ตัวนี้ก่อน ฟึบ ก็ระวังด้วยครับอันนี้ ถ่ายเองซ่อมไปด้วยก็ลำบากนิดนึง โอเคครับนี่ หมุนเข้าไป ก็ขยับดูครับ ยังไม่แน่นน้ำพุ่งออกมา ไม่แน่นนะครับ ชิป อ่าแน่นแล้ว โอเค ลำดับที่หนึ่งครับเราก็ ทำการเปิดน้ำเทสก่อนนะครับก็คือปล่อยน้ำตรงนี้ออกก่อน อ่า ก็ต้องปล่อยน้ำตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเทสว่าน้ำ ตรงนี้นะครับ มันออกมาหรือเปล่าที่เรา ขันเซ็นเซอร์น้ำตรงนี้เข้าไป โอเค ปรากฏว่า ที่เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ไม่มีน้ำพุ่งออกมา เดี๋ยวเราก็จะเปิด สวิตช์ครับ เพื่อ test ว่า เซ็นเซอร์ตัว แอล อี ดี ที่สอง จะขึ้นไหมครับว่ามีการทำความร้อนหรือเปล่า เราไปเปิดสวิตช์กันก่อน ครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้า contact ของตัวนี้นะครับ ที่ขึ้นสนิมเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดไฟนะครับ เปิดไฟแล้วก็ ตอนนี้เราก็จะทดลองนะครับว่า มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ เราก็ต้องเปิด อันดับแรกครับ เปิดน้ำ น้ำมาแล้วนะครับ น้ำมาแล้ว นี่ก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ลองเปิดสวิตช์ดูครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้สวิตช์มาเรียบร้อยครับ อ่า ใช้งานได้แล้ว โอเค เนื่องจากหน้าคอนแทคตัวนี้นะครับ ขึ้นสนิมนะครับ ก็มาเปลี่ยนนะครับ อ่า มาเปลี่ยน อ่า ก็แกะออกนะครับ แกะออก แกะออกแล้วก็ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยแล้วก็ เช็คอุปกรณ์นะครับ ตอนนี้ก็ทดลองดูว่าน้ำอุ่นหรือยัง โอเค น้ำอุ่นนะครับ ก็เพิ่มความ เพิ่มความร้อนจะได้ไหม เพิ่มความร้อนครับ โอเคอ่ะ ร้อนอีกไหมครับ ต้องเอาร้อนให้สุดเลย ถ้าเพิ่มความร้อนไฟก็จะแรงขึ้น โอ้ ร้อนมากเลย โอเคครับ ได้การครับ เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว อ่า เปิดปุ๊บ อ่า ปิด อ่า ปิด เปิดไหม ปิด อ่า แล้ว อ่า ปิดนะครับ อ่า ปิดฝา เก็บเรียบร้อยครับ ถือวันนี้จบงานนะครับ กับงานซ่อม จาก ซ่อมจากงานซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ จากช่อง เฮ็ด Channel นะครับ ซ่อมในช่วง ซ่อมทุกอย่างที่เสียบปลั๊กนะครับ วันนี้เรามาซ่อม เครื่อง ทำน้ำอุ่นยี่ห้อ FAGOR นะครับยี่ห้อ FAGOR ยี่ห้อนี้นะครับ โอเคผ่านไป ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ ระบบของ เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีประมาณนี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้เป็นลายนะครับ อันนี้เป็นเจ้าชุดที่ตัวอยู่ข้างบนนะครับ เครื่องทำอุ่นที่อยู่ข้างบน มีลาย ลายมานี่มาเข้าที่ตัวข้างบนนี้นะครับ ตัว ฮีตเตอร์นะครับ ลายมานี่แล้วก็ลายมาตรงนี้นะครับ มีไฟ ไฟก็มารออยู่ตรงนี้นะครับ เส้นด้านบนนี่ เห็นไหมครับ มีไฟ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างตอนนี้เรายังไม่เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เรายังไม่เปิดสวิตช์ตัวนี้ อ่า ไม่มีไฟนะครับ ไม่มีไฟ อ่า เมื่อเราเปิดสวิตช์ตัวนี้ปึ๊บ อ่า โอเคนะครับ แล้วเราเปิดน้ำปึ๊บ อ่า ถ้าตัวนี้ทำงานเห็นไหมครับ นี่บอกว่าทำงานแล้วนะ ตัวข้างล่างไฟก็จะมาเห็นไหมครับ อ่า ไฟมาแล้วเรียบร้อย